สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้ว รอรถ
เอ้ามองไม่เห็นตัวนี้
เดินมาดูละมั่ง
เห็นไหม นอนอยู่ตัวเดียวไม่มีใครสนใจ
ดูนอนอยู่ตัวเดียว
อยู่ตัวเดียวไม่มีใครสนใจ
รอรถทุกคนแบบช้ามากเลยอะ
อุ้ย
สวนสัตว์เขาเขียว
นี่เห็นตัวนี้ป่ะ
ฮัลโหล สาระ หลังการอุ้ยเนี่ยลูกอันเนี้ย เนี่ย ไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่าสาระลังการ ลังกา เนี่ยลูกมันเนี่ย ลูกมะตูมป่ะลูกอะไรอ่ะ เนี่ย ลูกอะไร หล่น เขาเขียนว่าอะไร ลูกอะไรนะ สา และ ลังกา เนี่ยทุกคนลูกอะ โอ้ กวาง เอาขี้ชลิด อุ้ย ดูเขาขี้ <laughs> ดูลูกอันนี้เด็เยอะเดี๋ยวหล่นลงมาหนึ่งลูกอะ ลูกอะไร นี่ลูกเล็ก นี่ลูกเล็กทุกคน ดูลูกโตโตโต เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ดูสิทุกคน สวนสัตว์เขาเขียว ลิงก็มาเป็นเพื่อน
ขอบคุณค่ะยังค่ะ บอกพี่แบ่ง แบ่งย่าให้
อ่ะเดี๋ยวจะดินให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้ลูก
สงบไปจะหลับแล้วฉันอยากจะหลับ
ตัวนี้อิ่มไม่น่าจะกิน
กินแบบ
คือฉันอยากจะนอน
มาแล้วมาแล้วตัวเล็ก
จะเรียนไปตัวนี้
เอา
อย่าอยาก
เอาตกใจตกใจ ลิงลิง
ทำไมต้อง
รอคิวนานมากทุกคน รอคิวเช่ารถกอล์ฟ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลย ขนาดคิว25นะเนี่ย วันนี้ทั้งวันแหละ รอคิวเช่ารถ2 ชั่วโมงผ่านไป
เอาอยากกินแกะ เกาเกาคันคัน
ช้ามากทุกคน
เกาวันทั้งวัน
เนี่ยรอ เช่ารถเนี่ยรถกอล์ฟ
ไม่นั่งละ
ขับเข้าไปข้างใน โคตรช้าเลย หมูเด้ง เข้าไปดูหมูเด้ง นี่ไง ตัวนี้ป่ะหมูเด้ง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ที่ อันนี้แม่มะลิ
เอาแม่มะลิ คนเยอะมากโอ้หนุ่นโอ้ที่จริงเอารถเข้าไปข้างในได้ นี่ตัวบ่ โอ้นี่ไงชลีน โอ้ดูดิ เดินไปดูหมูเด้ง นี่ไงชลีน
ใส่หมวกไหมแน่ลูก
ชลีนเนี่ย
ใส่หมวกยิ่งร้อนนะ
โอ้
อันนี้ตัวอะไรเชลีนคะ
เนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย หนูเห็นเปล่า
อืม
ระวังตก
ตัวอะไร ดูอ่ะดูอ่ะ
ตัวอะไรคะ ฮิปอะไร ฮิปโป
เอา
เขาร้องนะ
เสียงร้อง
หมูเด้งหลับทุกคนเลยอดเห็น
นี่
เสียงดังๆเลย
เนี่ย เออนี่ทุกคน เขาหลับอ่ะเดี๋ยวไปดูไป โน่เขาหลับทุกคน นกกระจอกเทศ ยีราฟโอ้โห
อันนั้นตัวอะไรลูก
ยีราฟ
ฮะ นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ
ดูสิทุกคน ฟ้ามันแห้งแล้งมากเลยนะ นก นี่เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย ไม่มีป้ายเลย ตัวใหญ่ๆเขายาวมาก ดูดิเขายาวมาก นกกระจอกเทศโอ้ นก เนี่ยตัวเนี่ยเขายาวๆ กิ๊บเขาเรียกตัวอะไรนะ เนี่ยสลีนเนี่ย
เนี่ยตัวอะไรเอ่ย
โหดูเขาเขานะ
ยูนิคอร์นหรือเปล่า ใช่ยูนิคอร์นหรือเปล่า
นู่นยีราฟ
นี่ยีราฟหายไปไหนหมด
นู่น ข้างบนนู่น นี่ทำไมมีเขาเดียวเนี่ย มันหลุดเหรอ
หลุดเขาหลุด
แกะนะคุณยาย
แกะ
แกะแกะบอกเจลินอุ้ย
เอาฉี่เลย
ดีด้วย
นี่ชื่อต้องยืน